อนาคตที่สามเณรใฝ่ฝันคืออยากจะเป็นพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นน้องที่มีความใฝ่ฝันอยากจะได้รับทุนเฉลิมราชกุมารีให้มีความตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียนขยันอดทน
เพื่อให้พระภิกษุและสามเณรมีโอกาสศึกษาได้เรียนรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมไปพร้อมกัน ทุนการศึกษาเฉลิมราชกุมารีเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่สนับสนุนให้พระภิกษุและสามเณรได้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น และวันนี้มาจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสามเณรรูปหนึ่งที่จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งได้รับทุนการศึกษาเฉลิมราชกุมารีค่ะ
เสียงปาทามให้หูมองกลางหมู่มหาชนจนเป็นคนนอกพอใจจงละพื้
สามเณรวรพันธ์ุ ขันสุวรรณ เป็นนักเรียนทุนการศึกษาเฉลิมราชกุมารีรุ่นที่สอง ระยะที่สาม ที่มีความตั้งมั่นที่จะใช้โอกาสนี้ศึกษาพระพุทธศาสนา ทั้งแผนกบาลีสนามหลวง และแผนกธรรมสนามหลวง ควบคู่กับหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อดำรงตนเป็นศาสนทายาทในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาตามที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่เด็ก
จุดเริ่มต้นของสามเณรที่ได้เข้ามาบวชในพุทธศาสนานั้นอยากจะเรียนเกี่ยวกับหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกคุณโยมพ่อโยมแม่ก็ยินดีที่สามเณรนั้นอยากจะมาบวชศึกษาเราเรียนอยู่ที่วัดสระทองตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดในนี้ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าคุณสมบัติพิเศษก็คือสามารถเทศน์แหล่อีสานเป็นการแสดงธรรมในรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่าโคสัปปมาก็คือการใช้เสียงที่ให้เกิดความไพเราะมีท่วงทำนองในการเล่นก็เราเรียนมาจากพระอาจารย์อยู่ที่วัดสระทองแห่งนี้ได้เริ่มเทศตั้งแต่อายุสิบสามปีโรงเรียนได้คัดเลือกไป ประเมินเป็นตัวแทนหรือว่าเป็นนักเรียนทุนเฉลิมราชกุมารีทุนการศึกษานี้สามเณรเปรียบเสมือนเสบียงในการศึกษาเราเรียนช่วยในเรื่องปัจจัยทั้งสี่ก็พวกจีวร เครื่องนุ่งห่มเราสามารถใช้ทุนการศึกษานี้ไป ซื้อมาอำนวยความสะดวกให้เราส่งให้สามเณรเรียนจนจบปริญญาตรีทางโลกกับทางธรรมก็มีความที่แตกต่างกันก็คือทางโลกจะเป็นวิชาสามัญแปดกลุ่มสาระจะเพิ่มเคมีฟิสิกส์ชีวะอันนี้มาเพิ่มส่วนทางธรรมก็จะมี ภาษาบาลี วิชาธรรมะจันทร์ถึงวันศุกร์ช่วงเช้าจะเป็นเกี่ยวกับทางธรรมช่วงบ่ายก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มสาระทั้งแปดกลุ่มสาระครับช่วงเสาร์อาทิตย์จะดูหนังสือเองสิ่งที่สามเณรนี่ชอบก็คือภาษาบาลีครับผมจุดมุ่งหมายของสามเณรก็คือเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาลัยเขตร้อยเอ็ดคณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาการสอนภาษาไทยอนาคตที่สามเณรใฝ่ฝันก็คืออยากจะเป็น พระธรรมทูตสายต่างประเทศครับสำหรับรุ่นน้องที่ มีความใฝ่ฝันอยากจะได้รับทุนเฉลิมราชกุมารีให้มีความตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียน มีความหมั่นขยันอดทนให้รู้จักสะสมผลงานคุณสมบัติพิเศษของเราหรือว่าความสามารถพิเศษของเราแล้วก็โชว์ให้ชาวโลกได้รู้ครับผม รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ พระองค์นั้นได้พระราชทาน ทุนการศึกษาเฉลิมราชกุมารีขอ ถวายพระพรให้พระองค์ได้มีพระชนมายุยิ่งยืนนานสุขภาพพระนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงปราศจากทุกโศกโรคภัยมีอายุวรรณะสุขะพรานามัยทวีคูณบริบูรณ์ด้วยลาภยศปรากฏด้วยเกียรติศัพท์ประสบสรรพสิ่งมิ่งมงคลสมบูรณ์พูนผลทุกทิพาราติการเทอญ
การเติมเต็มของทุนการศึกษาเฉลิมราชกุมารีที่มอบโอกาสให้กับสามเณรในครั้งนี้จะช่วยจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นที่พึ่งทางใจให้กับพุทธศาสนิกชนต่อไปในภายภาคหน้าค่ะ